สวัสดีครับในวันนี้นะครับพ่อโอเล่พาชาวแก๊งทิกเกอร์โชว์ของเรานะครับ มาเล่นฟุตบอลครับเป็นคลิปที่เด็กๆทางบ้านครับแนะนำว่าอยากดูทิกเกอร์ลีโอนะครับแล้วก็ชาวแก๊งเราเตะบอลวันนี้นะครับมาเล่นกันที่สนามเป็นสนามของโรงเรียนนะครับแล้วก็ตอนนี้มาเจอกับทีมเจ้าถิ่นครับเดี๋ยวไปแนะนำก่อนครับว่าแต่ละทีมมีใครบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ชมหน้าทีมของทิกเกอร์ครับก็จะมีทิกเกอร์นะครับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีสมาชิกใหม่ครับพี่ๆครับวันนี้ทิกเกอร์มาเล่นกับพี่ด้วยพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับ
ชื่อพี่คิมนะพี่คิมอยู่มอะไรครับ
ม.1ครับ
พี่คิมอยู่ม.1ชื่ออะไรครับ
ก่อนครับ
ก่อนอยู่มอะไรครับ
ม.1ครับ
ม.1เหมือนกัน ชื่ออะไรครับ
ภูครับ
ภูอยู่ปอะไรครับ
ป.5ครับ
ภูอยู่ป.5นี่นะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปทีมก่อนยืนเท่ๆยืนเท่ๆก่อนครับ เดี๋ยวมาดูทีมที่2ครับนี่ทีมของลีโอครับ ทีมลีโอก็จะมีลีโอครับมีปาล์มเบียร์แล้วก็มีพี่คนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อปอครับ
พี่ปอปออยู่มอะไรครับ
ม.4ครับ
พี่ปออยู่ม.4นะครับวันนี้จะมาสนุกกับพวกเราด้วยเดี๋ยวมาถ่ายรูปทีมกันก่อนถ่ายรูปทีมก่อน ตอนนี้ไปแล้วครับ เริ่มเกมครับ ทิกเกอร์เขาไปอยู่ในโกลเลยเหรอ ทิกเกอร์ยังวิ่งครับหาบอลไม่เจอ ไปแล้วครับ ทิกเกอร์วิ่งทั่วสนามเลยวันนี้ ดูลีโอครับ เข้าป่ะเข้าป่ะ
เข้าครับ
ตอนนี้ทีมทิกเกอร์นำไป 1-0 แล้วครับถอดเสื้อครับถอดเสื้อ ตอนนี้เกมเริ่มแล้วครับเกมเริ่มแล้ว ทิกเกอร์ช่วยหน่อยทิกเกอร์ช่วยหน่อย <laughs> ทิกเกอร์เตะมั่ว โอ้2-0แล้วครับตอนนี้ พี่ภูครับพี่ภูยิงนำ เป็นประตูที่2แล้วตอนนี้ทีมทิกเกอร์ ทีมลีโอมีคนอยู่ไหมเนี่ยโดนนำไป2-0แล้ว ไหวเปล่าลีโอไหวเปล่า โอ้ยเฉียดเฉียดครับชนเสา เกือบ3-0แล้วครับ
50 50
ไปทิกเกอร์แย่งเลยครับทิกเกอร์แย่งเลยลูก ทิกเกอร์แย่งเลย อ่ะ
ติ๊กเกอร์เปิดติ๊กเกอร์เปิดเป็น
เตะมองพี่เขาด้วยเตะมองพี่เขาด้วยเอา
ตี
ทิกเกอร์ต้องเตะข้างตัวเองสิลูก3-0ไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ พักครึ่งก่อนตอนนี้ผลสกอร์นำไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้8-4ครับทีมทิกเกอร์นะครับนำทีมลีโอ ไหวไหมครับต่อไหวป่ะ ไหวครับเดี๋ยวไปเล่นกันต่อคลิปนี้ต้องขอจบ การเล่นฟุตบอลไปก่อนเดี๋ยวไปเล่นกันต่อนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ นี่พี่ปอนะครับขอบคุณพี่ปอครับแล้วก็ พี่คิมแล้วก็นี่ครับพี่หมีภูแล้วก็มังกรนะครับต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับคลิปนี้มาสนุกกับพวกเราชาวแก๊งทิกเกอร์โชว์นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับบ๊ายบาย